ก็ยังมืดอยู่มากนะครับ แต่ใน ความมืดมิดที่ปิดกั้นตามชื่อเรื่องเนี่ย เราก็จะพบว่ามันก็ยังมีแสงสว่าง จากดวงไฟดวงโคมตามทาง หรือแสงของพระจันทร์ ที่มันอาจจะไม่ได้สว่างมากนะ แต่มันก็ ทำให้เรา ก็เหมือนอย่างเช่นกรณีเน็ตเหมือนกัน บางทีเราคิดว่า เราจะต้อง มีอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเพื่อ มีโซเชียลให้ดูเพื่อมีอะไรทำ แต่ในบางวาระโอกาส ถ้าเราอาจจะหลงลืมไปว่าเรายังมีความเงียบ ยังมีเสียงจากธรรมชาติหรือมีหนังสือเล่มบางๆ สักเล่มเป็นเพื่อนเราได้บางทีเราก็ไม่ต้อง รอจากเทคโนโลยีหรืออินเทอร์เน็ตอย่างเดียว อย่างเมื่อกี้นี้จะไลฟ์แล้วอินเทอร์เน็ตมันมีช่วงจังหวะขาดหาย เราก็อาจจะสะดุดแล้วก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้มันแย่จังเลยแต่ในความแย่จริงๆมันก็ มีความ ธรรมดาที่เราอาจจะหลงลืม วันนี้ที่อยากจะพูดก็คือประเด็นที่บางครั้งเนี่ย เราพบกับความ ไม่ พอใจไม่สบายใจ ไม่ดีงามอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยง แต่ ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเราไม่เห็นถึงความลำบากไม่เห็นถึงความไม่สะดวกเราก็จะไม่รู้จักความสบาย ก็เลยอยากจะมาเปิดมุมมองอีก ด้านหนึ่งของชีวิตเรา ก็คือความมืดมิด และความมืดมิดนี่แหละ ที่เราพยายามจะหนี มันจะปิดกั้นความรู้สึกดี ปิดกั้นโอกาสจังหวะที่เราอาจจะมองเห็นได้ ฉะนั้นก็อยากจะบอก กับตัวเองด้วยและก็บอกกับทุกคนด้วยว่าในทุกวาระโอกาสที่เราอาจจะต้องพบเจอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีงามอย่างเดียวมันอาจจะมีความหมองหม่นมีความเศร้า มีความมืดมีความสว่าง ปะปนกันไป ฉะนั้นแล้วเมื่อ ถ้าเราต้องไปพบเจอก็อยากจะให้ตั้งสติ ทำให้นึกขึ้นได้ อีกคลิปหนึ่งของ YouTube ที่ได้ดูก็เรียกได้ว่าเอามาเป็นแรงบันดาลใจได้ ก็คือระบบหายใจ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งเมื่อคืนนี้ที่เขียน บ่อยๆนะครับแล้วก็ทำคลิปไป ก็คือว่า ให้หายใจแล้วไปต่อ ในยามที่ เราอึดอัดคับข้องใจไม่สบายใจอะไรบางอย่าง จะสังเกตว่าระบบหายใจของเราจะผิดเพี้ยน เขาบอกถ้าตื่นเต้น เราอาจจะลืมหายใจ หรือในบางเวลาที่เรา อึดอัดคับข้องใจระบบหายใจเราจะไม่ปกติ ฉะนั้นถ้าเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดคิดไม่ว่าอะไรสิ่งแรก ที่จะแก้ไขอันนี้เป็นทริคที่เขาบอกมานะครับผมก็พยายามจะทำอยู่ ก็คือเราต้องหยุดนิ่งแล้วเริ่มที่จะหายใจก่อนหายใจให้เป็นระบบ วิธีหายใจที่เป็นระบบที่ดีก็คือ หายใจให้ลึก พอหายใจเข้าไปลึกเต็มปอดออกซิเจนจะขึ้นไปที่ สมองแล้วก็กระจายไปทั่วร่างนะครับให้ระบบเลือดเราดี พอเราหายใจไปลึกปุ๊บเราก็อั้นหายใจไว้สักพักนึง แล้วค่อยๆปล่อยออก ยาวๆฉะนั้นระบบหายใจมีความสำคัญ ก็คือเอาใหม่นะครับหายใจให้ลึก อั้นหายใจไว้แล้วก็ปล่อย บางสูตรของฝรั่งเขาจะมีบอกว่า4 7 8คือหายใจเข้าลึกๆ4อั้นหายใจไว้7ปล่อยหายใจออก8ฮึบ บางทีไอ้การแค่หายใจระบบเป็นระบบแบบเนี้ยแค่สักครู่หนึ่ง บางทีมันก็เหมือนกับเราถอนตัวเองออกมาจากความคิดที่ไม่ดีหรือความมืดมิดที่เรา มองไม่เห็นอยู่ นะครับ ก็อาจจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยแต่ถ้าสมมุติเราไปติดเนี่ย แงกอยู่กับความคิดอะไรที่ร้ายอยู่แล้วเราไปจดไปจ่อมันจะยิ่งเหมือนกับว่าถลำลึกเหมือนกับทรายดูดอะถ้าเราไปดูดทรายดูดปุ๊บเรายิ่งดิ้นรนกระเสือกกระสนปุ๊บมันจะยิ่ง ถลำลึกลงไปในระหว่างเดียวกันที่ เราติดอยู่ตรงนั้นถ้าเราอยู่นิ่งก่อนมันอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นแต่มันจะหยุดทุกอย่าง เพราะคนเราเวลาคิดร้ายเนี่ยมันจะยิ่งจมยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งแย่ฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ตัวทันเราต้องหยุดก่อน กลับมาที่ลมหายใจก็มาฝึกไปด้วยกันนะครับผมก็ยังต้องฝึกอีกมาก แล้วก็บอกว่าทันทีที่เราหายใจเข้าที่ร่างกายสมองเรามีออกซิเจนเลี้ยงพอแล้วมันอาจจะทำให้เราคิดอีกด้านหนึ่งของเหรียญ ที่มันมีความดีงามอยู่ก็เป็นได้ ประมาณนี้นะครับหายใจกัน หายใจแล้วไปต่อนะครับ